สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมที่น่าสะสมบูชาและหายากครับ เนื่องจากสร้างน้อยด้วยนะครับเป็นพระปีสองห้าหกสามกับรุ่นมหาโภคทรัพย์ครับ เป็นพิมพ์เหรียญรูปไข่นั่งเต็มองค์นะครับจัดสร้างน้อยมากนี่รายการกล่องลุ้นก็จะเป็นกล่องสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับกล่องสีน้ำเงินนี่กล่องใสอย่างนี้นะครับ นี่เป็นรายการลุ้นนะครับยากไม่ยากผมมีอยู่สามเหรียญนะครับก็เนี่ยเก็บมานานแล้วนะครับวันนี้มีเวลาให้มาให้เพื่อนๆพี่เผยแผ่บารมีพระพัฒน์ในรุ่นนี้นะครับ มาดูจำนวนการจัดสร้างกันหน่อยนะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นมหาโภคทรัพย์นะครับนี่ครับ มหาโภคทรัพย์โอ้โหมีเนื้อทองคำด้วยนะเก้าเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับโอ้โหเงินหน้ากากทองคำลงยาแรงชาติ หกพันห้าร้อย นะสร้างสิบเก้าเหรียญเองนะครับนี่ก็มีรายการจองต่างๆก็ลองศึกษาดูนะครับชุดกรรมการก็จัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าชุดราคาจอง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับวันนี้เรามาพบกับเหรียญรุ่นนี้ครับกับรุ่นลุ้นโชคลุ้นเนื้อนะครับของรายการลุ้นโชคลุ้นเนื้อนะครับการันตีเนื้อเงินสามนวะสี่แต่สมนาคุณเนี่ยเป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติหน้ากากชุบทองในหนึ่งเหรียญแล้วก็ทองแดงตัดชิดสิบพระผงนั่งต่างผสมผงใบมันพุทธิมอีกสิบโอ้โหเนี่ยครับราคาจองรายการรุ่นเนื้อเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับจะสร้างแค่ หนึ่งหมื่น องค์หรือหนึ่งร้อยลังเท่านั้นเองโอ้โหเอาแล้วไง นี่รายการย่อยๆอื่นก็ลองศึกษาดูอ่านดูนะครับก็มีเหรียญแจกในพิธีด้วยเนื้อทองแดงแช่น้ำมนต์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแจกศูนย์จองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์ผิวลุ้งรายการก็ตามนี้เลยนะครับส่วนรายการลุ้น รายการรุ่นเนื้อที่เราเห็นนี่ครับ รายการรุ่นเนื้อนะครับนี่กับรุ่นมหาโภคทรัพย์ก็มีรายการรุ่นถึงห้าสิบรายการนะครับ ห้าสิบรายการนี่นะครับ ก็ประกอบไปด้วยเนื้อเงินเนื้อนวะโอ้โหเนื้อเงินสร้างน้อยหลักและหลักสามสิบเก้า ได้เลขสวยแล้วครับเนื้อนวะ นวะก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยา แล้วก็นี่เนื้ออาบเงินนี่ ทองแดงลมดำทองแดงผิวลุ้งนะครับแล้วก็เนื้อทองแดง นะครับแล้วก็มีเนื้อข้างล่างอะไรเนื้อเงินยวงหน้ากากทองทิพย์ด้วย นะครับที่ผมดูสูงสุดก็ประมาณห้าร้อยเหรียญห้าร้อยเหรียญก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรทองทิพย์เพียวๆอย่างเงี้ยนะครับ ทองแดงอาบเงินอย่างเงี้ยนะครับที่จะสร้างห้าร้อยเหรียญนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้มีตัวอย่างอยู่สามเหรียญนะครับ มาเหรียญแรกครับเอาเหรียญแรกที่ผมชอบเลย เหรียญแรกนี่ครับสวยเหมือนเนื้อเงินเลยครับ ไฟจะแสบตาไปหรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับข้างบนเป็นเหรียญรูปไข่เดี๋ยวผมดูนะครับเดี๋ยวผมขยับกล้องหน่อย จะให้เห็นชัดๆนะครับซูมมากไปหรือเปล่าเนี่ย ผมซูมน่าจะซูมมากไปนะเดี๋ยวลดออกหน่อย นี่ จะให้เห็นเหรียญที่สวยนะครับ นี่ครับ โอ้โหแสบตาเลยดูครับนี่เป็นทองแดงอาบเงินนะครับลงยาจีวรโอ้โหหมายเลขห้าเจ็ดหลวงพ่อพัดนั่งตังนี่อาบเงินด้านหลังก็เป็นยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับแล้วก็จะมีเขียนว่าหลวงพ่อพัดบุญญกโม วัดห้วยด้วนปีสองห้าหกสาม แล้วก็มียันล้อมรอบนะครับมาเดี๋ยวมาดูขนาดของเหรียญหน่อย แต่ผมมาเป็นเหรียญรูปไข่ที่สวยเลยนะครับนี่ครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุด หก เซน สองจุดเจ็ด เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สาม ประมาณ สามจุดเก้า เซนนะครับเกือบสี่เซน นะครับนี่เป็นพิมพ์เต็มโอ้โหดูกระแสเหรียญนี่ครับ อันนี้เป็นอาบเงินนะครับอาบเงินแล้วก็มีนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากทองแดงดูดิครับ ต่อโค้ดด้าน ขวามือนะครับแล้วก็มีเลขโค้ดด้านล่าง ด้านล่างเขียนว่าเก้าเก้าโอ้โห สวยนะข้างบนเขียนว่ามหาโภคทรัพย์นะครับ หูห่วงเป็นอย่างนี้ด้านหลังก็ เหมือนกันด้านหลังไม่มีโค้ดอะไรนะครับนี่ สุดท้ายครับก็เป็นทองทิพย์นี่ จะสร้างห้าร้อยเหรียญนะครับ โอ้โหสวยจริงสวยสวยนะครับ รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ลอง เช่าหาบูชาดูนะครับกับเหรียญรุ่นมหาโภคทรัพย์จัดสร้างแค่ หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชานะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ คาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ